ความจริงอ่ะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนจะเสมอกัน ไม่มีอ่ะ มันจะเสมอกันได้ไงกรรมต่างกัน เกิดมาก็ต่างกัน จริงไหมเสมอกันได้ไงเรียนหนังสือห้องเดียวกัน20คนก็ยังมีสอบที่หนึ่งที่สองอยู่ไม่ใช่มีสอบตกก็มีมันจะเสมอกันได้อย่างไรนั่นคือกฎของธรรมชาติ ที่พระพุทธเจ้าพูดถึงเรียกว่าธรรมะ ถ้าคนเข้าใจธรรมะ มันก็จะไม่มีปัญหา มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนจะเสมอภาคเท่าเทียมกัน อันนั้นเป็นทฤษฎีเป็นวาทกรรมเป็นวลี เป็นจิตวิทยาเป็นปรัชญาไปแต่ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่สัจธรรม สัจธรรมเนี่ย คือความจริงคำว่าสัจจะแปลว่าอันเดียว แปลว่าความจริงนั่นแหละเหมือนเขาบอกว่าการเห็นธรรมะคือเห็นสัจจะ เห็นความจริง เห็นอะไรล่ะเห็นความจริงเห็นความไม่จริง แต่พวกเรากับจริง ทั้งที่มันไม่จริง มึงก็ยืนยันว่าจริงอย่างเงี้ย <laughs> มันจริงที่ไหนล่ะ มะม่วงเล็ก มะม่วงโตมะม่วงสุกก็มะม่วงใบเดียวกันนี่แหละเพราะฉะนั้นจะมาว่ามันเป็นเสมอภาพกันเป็นไปไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าก็ว่ากรรมจำแนกสัตว์ คนสร้างไม่เหมือนกันนิสัยก็ไม่เหมือนกัน